สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับได้เวลาคุยกับท่านจันทร์และเส้นทางการเดินเรือจากท่าช้างวังหน้า ไปไหนบ้างเห็นอะไรบ้างในนั้นจะคุยอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องให้ท่านจันทร์เล่าให้แฟนๆฟังนมัสการครับ
เจริญธรรมพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรือเก่งเรือ ขออนุญาตเมื่อเมื่อเมื่อกี้จะใช้คำว่าเก่งเรียนเนี่ยแต่ปากมันออกเป็นเก่งเรือ ซึ่งก็ถูกนะ เพราะว่าท่านเป็นทหารเรือไง
ครับ
ถ้าไม่เก่งเรือเนี่ยมีหรือจะขึ้นเป็นถึงพลเรือเอก ไม่ธรรมดา อาตมาว่าคนที่ขึ้นเป็นพลเอกได้เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีลูกอึดลูกฮึด ในฐานะที่ท่านขึ้นเป็นพลเอกเนี่ยท่านบอกซิว่าศิลปะการขึ้นเป็นพลเอกได้เนี่ยต้องมีอะไรบ้าง
แหมยังเสียใจทุกวันนี้เลยครับถ้าเจอท่านจันทร์ก่อนนะครับได้เป็นผู้บัญชาการแน่เพราะว่า ผมควรจะหลบหมัด ไม่ใช่แลกมันทุกหมัดไอ้นี่ไม่ได้อะไรนิดอะไรก็แลกหมัดก็เลยไปไม่ถึงเป็นผู้แพ้อ่า
อ๋อ เอาเอาเถอะเอาแค่ขึ้นมาเป็นพลเรือเอกเนี่ย มันเป็นไปได้อย่างไรแล้วทราบว่าเป็นนายพลอายุน้อยที่สุด
อ่าอันนี้ยังไม่มีใครทำลายสถิติได้เพราะ
อายุสี่สิบสองปีสี่สิบสามปี
สี่สิบสามปีครับเพราะว่า ผมทุ่มเทกับการทำงานเลย ทุ่มเทกับการทำงาน
ทุ่มเทกับการทำงาน
อย่างเดียวเลยครับคนเขาเนี่ย ผมยกตัวอย่างแต่ผมก็เรียนไม่จบอยู่ดีนะครับผมไปเป็น กู้วัตถุระเบิดประดาน้ำเนี่ยมันได้ตังค์พิเศษเยอะคนก็อยากไปแต่ไอ้ผมเนี่ยมองข้ามมาคนอื่นผมจะไปเป็นประดาน้ำเนี่ย ผมมองว่าเอ๊ะผมจะทำหน่วยเนี่ยให้มันเจริญให้คนรู้จักยังไงแบบมนุษย์กบประดาน้ำมนุษย์กบก็เรียนเหมือนกันครับหกเดือนแล้วก็ ทางดำน้ำทางประดาน้ำเนี่ยดำทางธุรการแต่ว่ามนุษย์กบดำทางยุทธการไปทำลายเขาประดาน้ำดำธุรการคือไปกู้ซากเรือไปอะไรเรือออกทุกครั้งต้องมีประดาน้ำไปด้วยก็ไปไปว่าเอ๊ะ เราจะไปเป็นนี่ดีกว่าเพราะว่ามันหน่วยไม่เจริญเลยเราไปดูดูที่จะทำไอ้หน่วยเนี่ยที่เป็นถอดกู้วัตถุระเบิดจะถอดกู้วัตถุระเบิดกองทัพเรือได้ต้องเป็นประดาน้ำก่อนก็ไปดูว่าเปลี่ยนยังไงอะไรยังไงเข้าไป ก็เข้าไปได้สักพักหนึ่ง ก็บอกว่าเอ กูจะมาทำหน่วยให้เจริญแต่กูจบมาเนี่ยกูคงเดี้ยงก่อนนะถ้าไม่ไหวมันมันฝึกทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนทั้งวันแล้ว กว่ากูจะจบอีกตั้งสี่เดือนห้าเดือนแล้วกูจะเอาอะไรมาเหลือวะเนี่ยก็เลยบอกว่ากูกูกูออกแล้วไม่ลาออกเลยเก็บข้าวของกลับก็แบบว่าตกโอ้ยมันเสียใจกันใหญ่เลยไอ้ขณะไอ้ครูฝึกยังตามมาร้องไห้เลยไอ้ครูฝึกก็เรียกผมว่าครูมาสอนสื่อมาเป็นนักเรียนจากครูอยู่ช่วยพัฒนาบอกกูไม่เอาแล้วป่านนี้มันเป็นเดือนแล้วกูยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยมึงวิ่งกันอยู่เนี่ยไม่ได้
นั่น
ว่าทำงานยังไงอะไรยังไงจะพัฒนาหน่วยยังไงเนี่ยครับคือผมมองคนละจุดคนมาเขาขอให้จบเพราะว่าได้เงินเดือนเป็นสองเท่า
นั่น
แต่ผมมองว่าโอ้โหเราจะทำหน่วยนี้ให้ดังยังไงเป็นอะไรยังไงคนละอย่างกันอ่า
อ๋อ หมายความว่าคนส่วนใหญ่เขาจะมองว่าตัวเองจะได้อะไร
ใช่
แต่สำหรับเราก็มองว่าหน่วยงานนี้จะพัฒนาดีขึ้นได้อย่างไร
อย่างไรใช่ครับ
อ๋อมองโดยเอาจุดหมายแตกต่างกันตอนนี้
มองคนละอย่าง อ่า
ที่ท่านตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางการเดินเรือเนี่ย พอดีอาตมาเคยจัดกิจกรรมล่องเรือฟังธรรมลุ่มน้ำเจ้าพระยาเมื่อสองห้าห้าแปด สิบปีมาแล้ว แล้วก็จัดกิจกรรมเหมาเรือแล้วก็พาคนนั่งเรือไป โน่นทางเหนือเลยอะปักเกร็ดเกาะเกร็ด ไปถึงบางไทรไปถึงบางปะอินนะยาวมากเลยไหม
อืมโอ้โหยาวครับ
นั่นแหละ ใช้เวลาเดินเรือตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจบเอาโน่นห้าโมงเย็น
อืม
ก็คือสิบชั่วโมง
อืม
แล้วก็มีการเทศมีการบรรยายธรรมะในเรือเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยทีเดียวอะแจกอาหารบริการ นะให้คนได้ขึ้นไปสัมผัสเรียนรู้ บางปะอินด้วย บางไทรด้วยเกาะเกร็ดด้วย
อืม
อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจมากแต่ใช้เวลานาน คราวนี้เราก็เลยจะจัดกิจกรรมแบบ ย่อย่นแต่ให้ได้เนื้อหาสาระใกล้ๆคือฝันใกล้ๆไปช้าๆนั่นแหละ
โอ้โหดีนะครับเหมือน TikTok คนทำไมถึงชอบ TikTok สั้นๆรู้เรื่องเลยเออ
นั่นแหละปรากฏว่าเดิมทีเมื่อสิบปีที่แล้วเราจัดสิบชั่วโมง
ครับ
คราวนี้เราทอนลงมาเหลือครึ่งหนึ่งห้าชั่วโมง
อืม
ก็ออกจากท่าช้าง วังหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่าช้างวังหน้าซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับ ทหารเรือ
กองทัพเรือเลย
กองทัพเรือ
ราชนาวิกสภา
นั่นแหละ รู้สึกตรงข้ามวัดระฆังด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่เยื้องๆหน่อยครับ
นั่นแหละ นั่นแหละจะเป็นจุดแรกที่เราออกจากวัดระฆังโฆสิตารามเราจะเล่าเรื่อง หลวงพ่อโตสมเด็จโตพรหมรังสี
โอ้
เพราะว่าท่านเป็นผู้เกี่ยวข้องกับวัดระฆัง อย่างสำคัญ ว่าหลวงพ่อโตนี่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาในเมืองไทยอย่างไร แล้วเราก็จะไปที่วัดแจ้ง วัดแจ้งซึ่งเป็น
วัดแจ้งก็คือวัดอรุณอมรินทร์
วัดอรุณราชวราราม
เอออรุณ
ใช่ ถ้าอรุณอมรินทร์นี่เป็นนั่นแหละเป็นถนน
ถนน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 
แล้วเราก็จะเข้าไปคลองบางกอกน้อย ผ่านวัดหลายวัดเลยทีเดียวอะ ข้อสำคัญของบางกอกใหญ่บางหลวง เราจะผ่านวัดปากน้ำด้วยภาษีเจริญ
โอ้โหหลวงพ่อดัง
ใช่
หลวงพ่อวัดปากน้ำดัง
อาตมาไปกราบที่พระอุโบสถ
อืมอืม
แล้วพระอุโสพระอุโบสถวัดปากน้ำเนี่ยอลังการงานสร้างเลยนะจะบอกให้นะ
อืมอืมเขาบอกว่าเจ้าอาวาสหลวงพ่ออะไรจำชื่อไม่ได้เขาบอกว่า
หลวงพ่อสด
หลวงพ่อสดเขาพูด คิดวิชาธรรมกายนะ
นั่นแหละ
เลยทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะบรรลุธรรมได้เร็วขึ้นเออ
นั่นแหละ อาตมาจะพาพวกเราเนี่ยไปสัมผัสวัดหลายวัด
อืม
วัดนางชีเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นวัดที่ หลายคนได้ยินชื่อกันมาแล้วแต่ไม่เคยสัมผัสว่าโอ้ วัดนางชีกับการสร้างป่ากลางเมืองเนี่ยเป็นไปได้อย่างไร
อืม อืม
เผลอๆอาตมาจะพาพวกเราเนี่ย นั่งรับประทานอาหารคนโคนต้นไม้ที่วัดนางชี
อืม
พวกเราก็จะมีอาหาร โดยที่ตั้งแต่ต้นจนจบการเดินทางเนี่ยพี่น้องไม่ต้องเตรียมอาหารไปเลย เรามีอาหารคอยบริการดูแลเสร็จสรรพเรียบร้อย
อืม
ก็คือไปแบบเบาๆชิวๆสบายๆแล้วทริปนี้จะมีคนตาบอดไปด้วย เพราะว่ามีสมาคมพัฒนาอาชีพคนคนตาบอด
อืม
เนี่ยจริงๆเป็นคนเป็นต้นคิดที่จะจัดกิจกรรมเนี้ย
อ๋อเอาแล้วตาบอดเขามองไม่เห็นแล้วเขาจะไปรู้เรื่องได้ยังไงครับ
ก็
ฟังท่านเล่า
อาตมาอาตมาบรรยาย
อ๋อช่วยเป็นตาให้
ใช่แล้วก็จะมีคนคอยดูแลคอย take care คนตาบอดแบบนั้นแบบนี้
อ๋อ
พาขึ้นพาลง
โอ้ท่านก็เล่าแบบสุนทรภู่เลยนะครับผ่านถึงโรงเหล้าเตากั่นควันขโมงมิยายโพงผูกสายที่ปลายสาวเขาได้เห็นภาพ
โอ้บาปกรรมน้ำนรกเกี่ยวอกเราอะ
<laughs> นั่นเนี่ย
ให้มัวเมาเหมือนดังว่าช่างน่าอายอะนะ
เออโอ้ยนี่น่าน่าสนใจมาก
คือ เราต้องโดยปกติอาตมาจะถนัดในการบรรยายเป็นภาพอยู่แล้ว
ครับ
นะเวลาพูดจาปราศัยอะไรเนี่ยก็จะพูดให้คนเห็นภาพ
ครับ
แม้กระทั่งคนตาดีเนี่ยก็จะมี imagine มีจินตนาการตามอะ
อืม
ไม่ใช่พูดเป็นนามธรรมลอย อยู่บนฟ้า
อ่า
คนสัมผัสไม่ติด
เออ
ก็คนจะมักจะพูดว่าอาตมาเวลาพูดเวลาเทศเนี่ยฟังเข้าใจง่าย
คนชอบฟังฮะ
นั่นแหละ
เพราะว่าท่านดังมาจากเรื่องการเทศเลย
นั่นแหละ
อ่า
พอ คนเข้าใจง่ายเนี่ยอาตมาก็เลยอยากจะให้คนไปสัมผัสเรือ นั่งเรือ ตลอดเวลาตั้งแต่แปดนาฬิกา จนถึงบ่ายโมง
อืม
เหตุที่ไม่ต้องการให้ นั่งในช่วงบ่ายนานเพราะว่าเกรงจะร้อน
ร้อน ร้อน
นั่นแหละตอนแรกเราจะให้เป็นเรือติดแอร์ทำไปทำมาแล้วค่าใช้จ่ายสูง
ร้อน อืม อ๋อเหรอครับ
แล้วหาเช่ายากด้วย
อ๋อ
ทำไปทำมาถ้านั่งเรือแอร์เนี่ยอาจจะไม่ happy เท่ากับสัมผัสกับสายลม
อืมใช่
ที่พัดมาผ่านผิวน้ำ
ครับ
บรรยากาศโอ้อาตมาไปล่องเรือสัมผัส survey มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ อาตมาใช้เวลาล่องเรือแค่สามชั่วโมง แต่บรรยากาศเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมง
อืม อืม
เพราะว่าจะมีช่วงแวะเทศแวะบรรยาย
อ๋อ
เอ่อจะมีบ้านศิลปินด้วยท่าน
เคยได้ยิน
บ้านศิลปินจะมี
ครับ
เอ่อ พื้นที่ที่เขาจำหน่ายสินค้าแบบย้อนยุค
อืม
จะมี อะไรที่เป็นทำด้วยมะพร้าวคล้ายๆคุด คุดติ้งหรืออะไรนะ
อ๋อฮะ
นั่นแหละ
ครับครับ
คล้ายๆ เครื่องดื่มผสม
มะพร้าวอ่ามีหลายโอ้โหมีหลายแบบที่มาทำกันแหลกลานเลยครับฮะ
มะพร้าวอ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเป็นอะไรที่ย้อนยุคโบราณโบราณเนี่ย
อืม
สรุปก็คือเก่าสมัยใหม่เสมอ
อืม
คือหมายความว่าเก่าก็ได้ใหม่ก็ด้วย กิจกรรมคือวันที่สามสิบ สิงหา วันเสาร์ เวลาแปดโมงเช้า
แปดโมงเช้า
ถึง
ถึงบ่ายโมง
ถึงบ่ายโมงจบ
ครับ
คือ เอ่อเราเริ่มแปดโมงเช้าเนี่ยเพราะว่าไม่ต้องการเริ่มในช่วงแดดร้อนจัด
อืม
ให้กำลังชิลๆสบายๆ
อื ม
เรือยังไม่พลุกพล่าน แล้วก็จบในช่วงที่แดดไม่ร้อนจัด
ครับ
ตลอด เวลาเนี่ยเราดูแลเรื่องอาหารการกิน
อืม
ไม่ต่ำกว่าสองมื้อด้วยซ้ำไป
อืมฮะ
มื้อเช้า แล้วก็มื้อกลางวันเลี้ยงส่งเลี้ยงจบ
อืม อืม
ตั้งใจที่จะบรรยายธรรมะ อยู่กับเรือเวลาบรรยายธรรมะในเรือเนี่ยหรือ ระหว่างเดินเรือเนี่ยมันดีตรงที่คนมีสมาธิเพราะว่าไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ในเรือ
อืม อืม
นี่แหละ เพราะนั้นกิจกรรมล่องเรือฟังธรรมลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ย ก็จะจัดขึ้น โดยอาตมาอยากจะเชิญท่านพลเรือเอกพลเรือเอกบรรณวิทย์เนี่ยเป็นแขกกิตติมศักดิ์ด้วย
ครับ
ไม่ต้องซื้อตั๋ว
เดี๋ยวผมเช็คเวลาครับ
ไม่ต้องซื้อตั๋วจัดให้เลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะให้ท่านเล่าเรื่องทำไมจึงเรียกว่าท่าช้างทำไมไม่เรียกว่าท่าเรือ
<laughs>
แล้วเวลาผ่านอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องกองทัพเรือเนี่ย
อ่า
จะให้ท่านเป็น เป็นพิธีกรเป็นผู้ บรรยายพิเศษ
อ่าครับ
นะถ้าท่าน จะอยู่
ถ้าแหมถ้าผมว่างก็จะไปให้สนุกเลยแล้วท่าเตียนก็ต้องให้มีศักดิ์เขาเล่า
นั่นใช่ไหม
แต่เขาไม่อยู่เขาเขาไม่อยู่เขาเสียชีวิตไปแล้วเราเล่าแทนอย่างเงี้ย
อ่านั่นแหละ
ท่าเตียนที่ทำไมถึงเรียกท่าเตียน
เพราะนั้นถ้าท่านสนใจเนี่ยติดต่อที่ศูนย์ แปด ศูนย์
ครับศูนย์แปดศูนย์
สี่สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า
อืม
ค่าใช้จ่ายต่อทริปเนี่ยเก้าร้อยบาท นะค่าใช้จ่ายต่อโดยปกติเขาเก็บ หนึ่งพัน บาท
อืม
แต่ของเราเนี่ยเก้าร้อยบาทถ้าเป็นคนตาบอดเนี่ยเจ็ดร้อยบาท
อืมฮะ
ถ้าเป็นคนตาบอดเนี่ยเจ็ดร้อยบาทเพราะนั้นก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า โดย ท่านทั้งหลายที่ต้องการจะโอนเงินนะนะ ไปที่กองทุนหนุนธรรมมานะ นั่น ท่านใดที่สนใจจะโอนเงินไปที่กองทุนหนุนธรรมเนี่ย ก็เข้าที่ธนาคารออมสิน กรุณาเข้าที่ธนาคารออมสิน หมายเลขดังต่อไปนี้ หมายเลขก็คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า ห้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า ห้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สาม ธนาคารออมสิน ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า ห้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สาม โอนเงินเสร็จสรรพเรียบร้อยแจ้งที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า โทรศัพท์ บทกวีตอนนี้ก็คือ ล่องเรือฟังธรรม ลุ่มน้ำเจ้าพระยา เสาร์สามสิบสิงหา ใช้เวลา ห้าชั่วโมง ดูโบราณร้านตลาด แวะอาวาสเปิดโล่ง เยี่ยมยอดปลอดโปร่ง เชื่อมโยงเจ้าพระยา ล่องเรือฟังธรรม ลุ่มน้ำเจ้าพระยา เสาร์สามสิบสิงหา ใช้เวลา ห้าชั่วโมง ดูโบราณร้านตลาด แวะอาวาสเปิดโล่ง เยี่ยมยอดปลอดโปร่ง เชื่อมโยงเจ้าพระยา
เอาละครับเวลาหมดแล้วท่านอาจารย์กับผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ